สวัสดีครับเพื่อนๆครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทพศนี้นะครับแบบนี้นะครับผมประกาศรับซื้อจาก Siam Channel ประกาศรับซื้อครับเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นขอให้เพื่อนๆชมคลิปให้จบนะครับเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel ครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel นะครับคลิปนี้ Siam Channel จะประกาศตามหาแล้วก็ประกาศรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับที่เราจะพูดถึงดังต่อไปนี้นะครับเพื่อนๆหาเจอสามารถส่งมาประเมินราคาจากทางช่องได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้ก่อนในคลิปนี้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆนั้นติดต่อเราได้นะครับนี่คือ คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel ครับ ยิงเลยครับเพื่อนๆครับ ขออนุญาตบอก ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ นี่ครับ Siam Channel เก้าเก้าเก้า เอฟ ซี นะครับก่อนที่จะชมคลิปของเราแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กด Subscribe เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ขอกราบขอบพระคุณครับเพื่อนๆครับเรามาชมกันนะครับว่าเหรียญหนึ่งบาทที่ผมจะประกาศรับซื้อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้นเป็นลักษณะแบบไหนมาชมกันครับ เพื่อนๆนักสะสมครับก่อนที่จะไปชมเหรียญที่ผมประกาศตามหาแล้วก็ประกาศรับซื้อนั้นเป็นลักษณะแบบไหนนั้นวันนี้นะครับคลิปนี้ขออนุญาตนะครับให้ความรู้เพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับหลายท่านนะครับเจอเหรียญสิบบาทสองสีนะครับที่มีด้านเดียวนะครับแบบนี้นะครับนี่คือด้านหลังนะฮะของเหรียญสิบบาททั่วไปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผมยกตัวอย่างของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาฝากนะครับเป็นด้านหลังแบบนี้วัดอรุณครับแต่พอหันกลับมาแบบนี้เพื่อนๆนะครับไม่พบเจอนะครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับคือของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญแบบนี้ที่เพื่อนๆส่งเข้ามานะครับหลายท่านเข้าใจว่าเกิดจากแม่พิมพ์หรือบล็อกนะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูให้ดีนะครับนี่ถ้าเป็นรูปแบบนี้นะครับแล้วก็หายไปแบบนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของนะฮะที่เป็นแบบลื่นๆแบบนี้เพื่อนๆครับสังเกตให้ดีแบบนี้โดนทำมานะครับเนื่องจากว่า Siam Channel ก็ค้นจากเหรียญจำนวนมากก็พบเจอเหรียญแบบนี้เยอะมากเลยนะครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าเหรียญลักษณะที่มีด้านเดียวนั้นจะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงจึงทำให้คนหัวใสนั้นปลอมแปลงเหรียญขึ้นมานะครับโปรดระวังนิดนึงนะครับโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับเห็นเหรียญแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับเหรียญแบบนี้นะครับที่มีด้านเดียวแบบนี้นะครับนี่ฮะ สังเกตดูถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆเป็นรื่นๆแบบนี้นี่คือโดนทำมานะครับหลังการผลิตนะฮะไม่ใช่มาจากกองการผลิตครับถ้าเป็นกองการผลิตนั้นนะครับเหรียญจะนะฮะมีความคมกว่านี้นะฮะจะเป็นเม็ดทรายนะครับที่เรียกกันว่าปั๊มไม่ติดหรือนะครับเหรียญไม่ได้ปั๊มด้านหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆโปรดระวังนิดหนึ่งนะครับมาถึงเหรียญที่ผมจะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนักสะสมนะครับซึ่งเป็นพระเศียรเล็กเป็นเหรียญรุ่นเก่าเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ดูแล้วเหมือนกันหลายท่านไม่สังเกตครับเหรียญรุ่นนี้นั้นเป็นรุ่นเก่านะฮะแม่เหล็กนั้นดูดไม่ติดนะฮะหากเป็นรุ่นเก่านั้นแม่เหล็กหลุดติดนั้นถือว่าผิดปกติแล้วนะครับอาจจะเป็นเหรียญที่มีราคาก็เป็นไปได้นะครับ เหรียญที่ทางช่อง Siam Channel จะประกาศนะครับคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับซึ่งเราเจอเหรียญแบบนี้แล้วเราก็รับซื้อเพิ่มนะครับหากเพื่อนๆมีนะครับสังเกตดูให้ดีครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับด้านหลังนั้นก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับที่เราพบเจอกันเหรียญหนึ่งบาททั่วไปครับเหรียญรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้นนะครับเพื่อนๆมีขบวนการผลิตไม่น้อยนะครับจำนวนถึง สี่ร้อยหกสิบแปดล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเหรียญครับเพราะฉะนั้นหาง่ายมากๆในปีพศ เพื่อนๆจำแบบนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆจำที่พศก่อนพศนั้นคือพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับที่เราจะประกาศรับซื้อนะครับแต่เหรียญที่เรารับซื้อครับเพื่อนๆเราเจอเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆหากเจอเหรียญดังต่อไปนี้สามารถส่งมาประเมินราคาได้ คิว อาร์ Code ก็ขึ้นได้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ขึ้นได้แล้วนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะติดต่อเราได้นะครับหากเลื่อนผ่านคลิปนั้นท่านก็จะติดต่อเราไม่ได้นั่นเองนะครับสังเกตดูครับเพื่อนๆครับนี่ครับเหมือนเหรียญปกติทั่วไปที่เพื่อนๆมีอยู่ในมืออยู่แล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นพระเศียรเล็กนะฮะซึ่งนะฮะตั้งแต่ปี ห้าสอง ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นพระเศียรใหญ่นะครับสังเกตดูครับนี่คือเหรียญปกตินะครับเพื่อนๆเป็นขอบเฟืองธรรมดาดูช้าๆนะครับจะได้เข้าใจนะครับแล้วก็พอหันกลับมาแบบนี้นะครับด้านหลังนั้นจะเป็นกลับกัน ถูกไหมครับนี่คือเหรียญปกติทั่วไปนะครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่คือเหรียญปกติทั่วไปที่เราพบเจอแบบนี้ยังไม่ซื้อนะครับยังไม่ซื้อนะครับเพื่อนๆนะครับยังไม่ซื้อนะครับแต่มาชมเหรียญนี้ครับเพื่อนๆที่เราพบเจอนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ชัดเจนนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับไม่ขออนุญาตตัดต่อคลิปนะครับปล่อยยาวเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นั้นนะครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านนั้นหากเพื่อนๆไม่สังเกตก็จะเป็นเหมือนเหรียญปกติทั่วไปครับมีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอยู่ตรงกลางเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านครับ ขอบเฟืองดูสวยงามนะครับเหรียญนี้คือของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ได้ว่าทำขึ้นมาใหม่เพราะหลายท่านโพสต์ใต้คลิปว่าเหรียญแบบนี้ต้องทำขึ้นมาใหม่แน่นอนปลอมแปลงอันนี้ฟันธงเลยเลยครับเกิดจากแม่พิมพ์บล็อกผลิตพลาดนั่นเองครับสังเกตดูครับเพื่อนๆครับสังเกตดูครับนี่คือเหรียญที่เรารับซื้อนะครับไม่ใช่เหรียญแรกที่ที่หมุนให้ดูนะนี่นี่ เป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆสังเกตดูครับอีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่งครับสังเกตดูจับเหรียญให้ตรงแบบนี้ครับแล้วหมุนครับเพื่อนๆหมุนแบบนี้ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ตรงขึ้นทิศทางเดียวกันครับเพื่อนๆครับสังเกตดูครับตรงขึ้นทิศทางเดียวกันนะปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบสาม ครับเราซื้อของเพื่อนๆสามารถส่งมาประเมินราคาได้นะครับหลายท่านยังไม่เข้าใจนะครับว่าเหรียญลักษณะแบบนี้จะมีการปลอมแปลงหรือเปล่าไม่มีการปลอมแปลงครับการันตีได้เลยนอกนอกจากเหรียญนั้นแล้วเรายังเจอเหรียญปีนี้ด้วยครับ นี่นะครับนี่คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้เราก็เจอครับสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับมาจากแม่พิมพ์นะฮะด้านหลังเป็นพระปรมาภิไธยย่อของพระองค์ท่านนะครับรัชกาลที่สิบนะครับ นี่ครับ ก็มีเหมือนกันทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับเนื่องจากว่าเกิดจากแม่พิมพ์ปั๊มปั๊มผิดนะฮะมีการคาดเคลื่อนจนทำให้เหรียญนั้นตรงขึ้นเหมือนกันนะฮะพระเศียรนั้นตรงขึ้นนะครับเพื่อนๆครับพระเศียรนั้นตรงขึ้นนะครับแล้วก็ด้านหลังนั้นตรงขึ้นแบบนี้มีราคาซื้อขายนะครับสามารถส่งมาประเมินราคาจากทางช่องได้ขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code ให้อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อการติดต่อเราครับ นี่คือ คิว อาร์ Code นะครับถ้าเพื่อนๆเจอเหรียญที่เรารับซื้อนะครับหากฟังคลิปไม่ละเอียดนะครับรีวิวกลับไปนะฮะรีกลับไปนะครับฟังใหม่นะครับที่เรารับซื้อนั้นเป็นลักษณะแบบไหนครับยิงได้ยังครับโอเคนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับเพื่อนๆครับ